สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ ต่อคลิปนี้นะครับ
โอ้ย
นี่ไงโอ้ยมาด้วยมาขับมาพูด
แม่บ่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กินข้าวแล้วบ่แม่
กินแล้วลูก
ถ้าฟังลำก่อนจังเมื่อเนาะ
จ้าแม่ไปจำข้าง
เอ้ยเพิ่นก็สัญญาจ้างกันเพิ่นก็5 โมงพุ่นแม่
จังโมงแล้วเนี่ยจังโมงแล้ว
เพิ่นเดี๋ยวนี้3 โมงครึ่ง3 โมงตอนนี้10 โมงอยู่
อยากเบิ่งแม่จะก่อน
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เบิ่งเล่าอยู่ดอกอยู่เบิ่งเรื่อยๆจังวะ
บ่
บ่แล้วแม่บ่มีลูก
บ่อันเบิ่งพ่อใหญ่การใส่
โอ้
บ่
ชื่อเพิ่นอะไรชื่อเพิ่นไรอันชื่อเพิ่น
ใน YouTube เพิ่นบ่การชัยวิไลศิลป์การชัยไอ้ลำเพิ่นการชัยลำเพิ่น Official ครับ
เป็นพระเอกอยู่ใน
ฮะเพิ่นแต่กี้เพิ่นล่ำเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นล่ำเป็นพ่อพญา
เป็นตัวโกงเขาเจ้า
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นล่ำมาเฮ็ดแต่ YouTube
บ่ได้เห็นผู้เดียว
ฮะนี่แหละแล้วก็มาถ่ายให้เบิ่งนี่เป็นไงเห็นเพิ่นได้สำเร็จมีเฮือนมีซ่านดีใจนำเพิ่นเนาะ
แม่ก็ภูมิใจ
ภูมิใจนำเพิ่นเด้
แม่ได้นี่
ยายนี่เป็นหยังกับเราเป็น
แม่เป็นเดียวกันกับแม่ละ
ยายเซียน
แต่เป็นสาว
เป็นเซียวยายเซียน
เพิ่นมากเห็นข่อยละก่อนหมู่
บ่
บ่ได้บ้าได้ถึงกันยัง
อื
เสียข่อยก็มาอยู่
โอ้ยเจ้าบ่ได้ข่อยเลยเนาะ
เจียวยายเซียนบ่อยู่ทางไหน
บ่จ้าเขาก็ไหวอยู่เขาจำบ่ได้
เพิ่นมาบัดน้ำโพที่แหละเพิ่นมากับพ่อบูนก็มาพ่อเพิ่นก็ข่อยเป็นสาวก็เป็นสาวจับมือก็ไปบุญศาสตร์
เออ
เที่ยวก็แต่ผุนเลยเลย
เสียงเว้า
เพิ่นมีงัวมีหยังเพิ่นก็แบ่งให้ข่อย เออข่อยมีเขาไม่หนังแบ่งให้เพิ่นกินอยู่นำกันฮักกัน
ครับ
ก็มีจักหลอยเฮ้ยเงินไม่หาบ้านกัน แต่เป็นสาวหุ่นข่อย
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็บริป้าถิ่มก็เลยจนเสียชีวิตข่อยก็มาเผา
สิเมื่อบ่
วางงานเสียชีวิตข่อยก็ซอยเพิ่น1,000
อืม
นี่ข่อยแม่เผาแดแหละแม่ซอยหาหลอกผูกแขนอยู่มอนที่นอนที่อยู่มาให้เบิดเอาห่มกระโปงเอามาให้ลูกเบิด
อืม
เออหักแป้งกันดีแต่เราเป็นสาวเป็นบ่าวแต่บ่ทันได้เอาบ่ติ้วพุ่นแล้วเอ้ย
อืม อืม
คอยค่ะแต่เป็นสาวเราผ่าแต่บ้านเอียงก็ที่แหวกแต่บุญแล้ว
อืม
ตีนไก่
ตีนแล้วเป็นแหไปแหนมันจังแสบ
พ่อใหญ่
ตีน
กลับแล้วป้า
ตีนเออไปแหน
ป้าพ่อใหญ่
มันจังแสบ
อยู่ผู้เดียวนะก็อยากเมื่อ
แม่นเลย
แต่เห็นเพิ่นมาแต่น้อยบ่
โอ้ย
หมอลำไรนี่
มาสิบ่เห็นแต่ออกพุ่น
ติ
ข่อยเป็นเสี่ยวกับแม่มันแต่มันบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้เป็นแต่บ่ทันมีท้องพุ่น
ยายยังอยู่นำกันเลยตลอด
เพิ่นมาแต่บ้านดอนบ้านศาสตร์ ไปบุญบ้านศาสตร์ก็ไปฮักกันเป็นเสี่ยวกันเลยเฒ่าคู่มื้อจนเสียชีวิต แม่ก็มา
เพิ่นนี่ยังอยู่คนละบ้าน ยายกับแม่นี่อยู่นำกันกินสุกกินดิบอยู่นำกัน
เออ คนละบ้านแต่ว่า
ตอนลาวสิตายนี่แม่ยังได้บีบเอาอันนี้กันคอลาวอยู่
เพราะว่าลาวป่วยเด้ ลาวป่วยในงาน ลาวไปงานคน ลาวบ่ปะงานไผ ไปจนตายเอง ก็ไปงานอีคาเนาะ
จ้า
ไปแจกข้าวอีคาแล้วก็เป็นเลย ลาวป่วยเลย
บัดนี้
ได้ดู
ลาวอันร้องรำทำเพลงนี่ เพิ่นเป็นมามีแววมาแต่น้อยบ่แม่ หมอลำไร
แม่น แม่น ลาวเป็นคือผู้สาวนี่
ว่า
ผู้งาม
ว่าผู้งาม
เออ ข้อยก็ว่าเป็นผู้หญิงเลยเด้ มันเป็นผู้ชายอยู่
ครอบครัวเขาเจ้ามักม่วนเนาะ
เออ
โอ้ย ตั้งแต่ลาวบ่ทันได้เป็นหยัง ตั้งแต่ตะคบเป็นทหาร แต่บ่ทันเป็นทหาร หางานจังซี่ เบี้ย 10 ลัง 20 ลัง โลดนี่จะมาเลี้ยงคนนี่ เท่าไหร่
เท่าไหร่นี่
เรื่องจริง
เออ
ของกินของอยากนี่ให้หมู่เฮากินเบิด แม่มาบุญนี่บ่ให้เมือซื่อๆ ฮักกับแม่แต่ใดมา แม่เฒ่ากบ เฒ่าไล่ เฒ่าตุ้ย อันเดียวกันเบิด ลูกแม่ก็สาม ลูกเพิ่นก็สาม มีแต่ผู้ชายคือกัน เออ ลูกแม่ก็สามคน ลูกลาวก็สาม มีแต่ผู้ชาย บ่มีผู้หญิงพอคน
ว่างานบวชบ้านเฮาก็บ่แม่นลาวบ่เป็นเจ้าภาพไอ้หมอลำให้
จ้า
นี่หมอลำคณะนี้เนาะ
จ้า
แม่น
รถแห่งานบวชเก้ากอง
จนแล้ว
แล้วบ่ได้ปะ
เออ
วัดปะว่าดอกหมอลำ
บัดนี้ก็สิหาเงินเขาเอาจัดโรงเรียน โรงเรียนแล้วก็เพิ่งจัดไป เหลือวัดเนาะปีหน้า
วัดประจำลูก วัดว่าโรงเรียนนี่แล้วบ่ปะ
ถึงว่า ถือว่าเฮามีลูกมีหลานสร้างบ้านแปลงเมืองเนาะ
แม่น ก็ดีใจนำเขาเจ้า
ลาวเป็นคนดี ลูกลาวเป็นคนดี ลาวก็บ่ขี้ถี่ขี้ตั้งพี่น้องหยัง
แม่ลาวเป็นคนกว้างขวาง
แม่ลาวโอ้ย แฮงคักกว่าลาวอีก แต่ใดมา บ่แม่นแต่มื้อนี้เด้ แต่เป็นสาวมาพ้อกัน
เออ
มุดดินมาพ้อกันโลดกับแม่นี่ ไปบุญพ้อกันแล้วก็กำกันเลย เสี่ยวเลย บ่มีแรงมีงานก็เอานำกัน
ลาวก็เลยเป็นได้แม่เป็นต้นแบบเนาะ เฮ็ดนำสังคม เฮ็ดนำหมู่บ้านชุมชน
แม่น เขาเจ้าดี
ทางในก็มีแต่เสี่ยวเพิ่นบ่
แม่มีแต่หมู่แม่
แม่พี่น้องบ้านเรียก
ใกล้ชิดกันอีหลีคือแม่นี่ แต่ว่าแม่บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า
พี่น้องหลาย
งานหลายกับแม่อยู่ตลอดแต่ของแม่แต่ว่างานนี้มันบ่สำคัญปานใดแม่ก็สิเมือก่อน
เดี๋ยวเบิ่งหมอลำก่อน แต่หมู่ผมก็สิได้รอให้นอนอยู่เป็นหมู่แล้วจักคืนก่อน
งานแหละเนาะ งานมันก็บ่
เมื่อคืนนี่มันบ้านเฮาคันได้ขึ้นเนาะเลยเขานอนบ้านบ่ทันได้หมู่ผมไปนอนอยู่หม้องบ้านพัก
บ่ทันได้คืน
ครับ
คืนแบบนั้นแน่นอน
มื้อแลงนี่ล่ะสิได้ขึ้นนอน
งานศพแม่เราก็มาอยู่
ครับ
มาแล้ว
ม่วนตัวเนาะ
บ่ได้เมือ
เอากองยาวมาบ้านเมืองเขาเอาอันนี้
มาลำมาแข่งมา งานศพเราเบิด ปลาย่างปลาเยอะมีแต่คนเบิด เบิดถีบมาอีหลีเลย เบิ่งแม่ผูกแขนให้
เอ้า ขอบคุณแม่หลาย
คนดี
ครับ
นี่หายคนนี้หายคนนี้ เด้อควรลูก ลูกยังลูก
สอครับ สอครับ
ลูกสอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับ
ให้เจ้ามีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเจ้าเด้อครับ
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ต่อไปร่ำรวยเด้อ
ครับ
ร่ำรวยคือเพื่อนนี่อย่าลงแม่เด้อคำเด้อ
ครับ เอา
ร่ำรวย
ฮักแพงเป็นลูกเป็นเต้า ครับ ครับ
แม่แฮงบ่มีลูกหลาย มี
บ่ก็เลยบ่มีคือกัน
ครับ
ลูกก็บ่ค่อยได้อยู่นำ
ลาวก็บ่มีไผคือกันกับแม่ แม่ก็แฮงไปสวรรค์แหละสองยัง
คุณแม่เท่าใดล่ะเดี๋ยวนี้ อายุเท่าใดแล้ว
แม่อายุ 74 ออกมา เฒ่าแล้วแหละลูกเอ้ย
คนนี้หาย คนนี้ดีกว่าเขาเด้อ คนกว่าให้อยู่ดีมีแฮง คนเจ็บ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้เจ้ามีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง
ของแม่ให้ร่ำให้รวย
ครับ
นอนหลับให้เจ้าได้เงินพัน นอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่นเด้อลูกหลาเด้อ ตื่นมาให้เจ้าได้แต่เงินล้านเงินแสนเด้อลูกหลาเด้อ แบมือไหว้เจ้าได้มีโชค โชคหายอย่ามาพานเด้อลูกหลาเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ทองไว้
ครับ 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 ขอบคุณหลายแม่ครับ ครับ
ได้ ครับ ได้เมียแล้วบ่